ภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ จิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ จิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ จิตปราศจากโทสะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะ จิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตเป็นมหคตะก็รู้ชัดว่าจิตเป็นมหคตะ จิตไม่เป็นมหคตะก็รู้ชัดว่าจิตไม่เป็นมหคตะ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่า จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่า จิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตเป็นสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นสมาธิ จิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้นแล้ว จิตไม่หลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตไม่หลุดพ้น ด้วยวิธีนี้ ภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตภายในอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตภายนอกอยู่ หรือพิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดในจิตอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับในจิตอยู่ หรือพิจารณาเห็นทั้งธรรมเป็นเหตุเกิดทั้งธรรมเป็นเหตุดับในจิตอยู่ หรือว่าภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่า จิตมีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้น ไม่อาศัยตัณหาและทิฏฐิอยู่ และไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างนี้แล จิตตานุปัสสนาจบ ฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้การ ตามดูจิตหรือว่าการเห็นจิตในจิต ปกติโดยธรรมดาโดย ความเป็นจริงแล้วจิตเนี่ยเป็นนามธรรมที่ไม่มีรูปร่าง เราไม่สามารถที่จะมองเห็นสีเห็นรูปร่างของจิตได้ แต่ว่าเราจะรู้จิตได้เห็นจิตได้ด้วยสิ่งที่ เกิดขึ้นกับจิต เข้าประกอบกับจิต ฉะนั้นใน ฐานที่สามคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระพุทธองค์ก็จะตรัสถึงสิ่งที่เข้าประกอบกับจิต ก็จะมีราคะมีโทสะ มีโมหะนี่แหละเป็นหลัก ใหญ่ๆเลย อย่างข้อแรกที่ว่าสราคะจิต จิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ รู้ชัดก็คือให้กำหนดสติลงไปที่ อาการที่จิตกำลังเป็นอยู่ในขณะนั้น คือจิตมีราคะได้แก่จิตที่รู้สึกชอบรู้สึกพอใจ อย่างเช่น ในขณะที่ เราเกิดสุขเวทนาขึ้นมาเรามีความพอใจว่าอาการแบบนี้เราชอบ ในขณะนั้นถ้าเราไม่กำหนด จิตมันก็จะประกอบด้วยราคะคือความ พอใจในสภาวะธรรมนั้น โยคีผู้ปฏิบัติก็จะต้องกำหนดว่าชอบหนอชอบหนอชอบหนอ เมื่อกำหนดชอบหนอชอบหนอขณะนั้นสติเกิดขึ้น อาการคือจิตที่ประกอบด้วยราคะ มันก็ถูกทดแทนด้วยสติคือเป็นสภาพที่เป็นกุศล ขณะนั้นจิตปราศจากราคะแล้ว เพราะว่ามีสติเกิดขึ้นเนี่ยราคะก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เมื่อจิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่า จิตปราศจากราคะ ก็รู้ขณะนั้นรู้ชัดขณะนั้นว่าเมื่อกำหนดสติว่าชอบหนอชอบหนอเนี่ยขณะนั้นจิตปราศจากราคะแล้ว อันนี้เป็นวิธีการกำหนด เห็นจิตในจิต ในฐานที่สาม อย่างอื่นก็เหมือนกันจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ จิตปราศจากโทสะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะนี่ก็ลักษณะเดียวกันโทสะก็คือความโกรธความไม่พอใจ เมื่อเกิดขึ้นก็กำหนดโกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอ หรือว่าหงุดหงิดหนอหงุดหงิดหนอ จิตตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมั่น จิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่น จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่ อันนี้คือการรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตเข้าประกอบกับจิต เป็นการเจริญ กรรมฐาน ในหมวดจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานโดยย่อๆอันนี้ก็เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานฐานที่สาม